ร้านที่รวบรวมระดับ VIP แบบนี้ หลายที่หลายครั้งก็ต้องทำให้มันดูลึกลับหน่อยฮะป้องกันความเป็นส่วนตัวของคนไปเที่ยว ก็จะมีทั้งลิฟต์ส่วนตัวมีห้อง เป็นห้องจะบอกเป็นห้องลับก็คือเป็นห้องพิเศษอะกันเฉพาะตัวเอาไว้ปฏิบัติการอะไรที่มันเป็นส่วนตัวนิดนึงเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็เลยมีประเด็นที่โยงไปถึงนักการเมืองด้วย ซึ่งทีมข่าวอาชญากรรมของเราครับคือเป็นทีมข่าวนะเราไปเจาะลึกแต่ว่าไม่ได้อาชญากรรมอะไรนะฮะก็ลงไปดูเลยว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่าคนในแวดวง VIP เขาไปเที่ยวกันเขาเที่ยวยังไงแบบไหนเนี่ยนะครับก็ไปคุยกันกับคนที่คร่ำวอดอยู่ในแวดวงการกินดื่มเที่ยวแบบนี้ฮะตามสถานบันเทิงหรูๆเที่ยวมายาวนานด้วยเขาบอกว่าการเที่ยวแบบนี้มันมีหลายกลุ่มชาวต่างชาติพวก expat คนมาทำงานบ้านเรามาเที่ยวบ้านเรามีนักธุรกิจมีนักการเมืองที่สำคัญกระเป๋าต้องหนัก อย่างที่ผมถามมาในแหล่งข่าวผมบอกว่าหมดอย่างน้อยๆเนี่ยสัก 15,000 20,000 ต่อคืนพอไหว
อืม
แต่คนนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยจ่ายกันไม่ต่ำกว่าหลักแสน
โอ้โฮต่อคน
ต่อคืนนะ
ต่อคืนต่อคนนะ
ต่อคืนนะต่อคนด้วยฮะแล้วเขาบอกไฮเอ็นย่านทองหล่อย่านเลียบด่วนสองแห่งนี้จะมีสาวๆฮะมาคอยต้อนรับกลุ่ม VIP ส่วนการเที่ยวแบบ VIP จริงๆก็คือว่าเตรียมไว้แบบเป็นส่วนตัวเอาไว้รองรับทั้งห้องส่วนตัวที่จอดรถส่วนตัวลิฟต์ส่วนตัวแล้วก็พนักงานในร้านแบบส่วนตัวส่วนตัวด้วยครับ
ร้านเขาต้อนรับเป็นอย่างดีอยู่แล้ว อย่างนักท่องเที่ยวทั่วไปอย่างพวกผมไปเที่ยวเนี่ย ก็จอดตามที่จอดรถ บางทีที่จอดรถเต็มมันจะมีเด็กมารับรถ แต่อย่างถ้าเป็นระดับรัฐมนตรีเข้าไปเนี่ยเขามีที่จอดของเขา VIP บางทีมีรถนำมา บางทีก็เป็นรถส่วนตัวมานะครับ แต่ว่าเวลาเขาขึ้นลิฟต์เนี่ย อย่างเคสที่เป็นข่าวอยู่ตอนเนี้ยไปจริง นะครับ รัฐมนตรีเนี่ยไปจริง แต่ว่าใช้ลิฟต์ข้างหลัง เอาอย่างนี้ดีกว่า จอดรถเสร็จแล้วขึ้นลิฟต์ข้างหลัง ซึ่งเป็นลิฟต์ส่วนตัวที่เขาทำไว้โดยเฉพาะสำหรับ VIP
แปลว่าแต่ละสถานที่อย่างสถานที่แบบเนี้ยก็จะมีห้อง VIP อยู่
ถูกต้องใช่ครับ ถูกต้อง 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 เพราะว่าห้อง VIP ถ้าคุณจะใช้ห้อง VIP คุณก็ต้องเสียตังค์เพิ่ม คุณต้องเสียตังค์เพิ่ม ถ้าคุณไม่ใช้ห้อง VIP คุณไปนั่งรวม คุณก็เสียเฉพาะค่าดื่ม
ถ้าอย่างห้องในลักษณะ VIP เนี่ยพี่คนที่จะเข้าไปดูแลนะมีระดับไหนบ้างคือเฉพาะแค่น้องๆที่นั่งดริงก์เลยไหมหรือว่ามีหัวหน้ามีเด็กเสิร์ฟมีแยก
มีหมดครับ เขาต้องมี พอนอกจากน้องๆแล้วเนี่ยก็ยังมีคนอื่นที่เขามาดูแล เว้นแต่ว่าถ้าเป็น VIP จริงๆเนี่ยเขาอาจจะขอความเป็นส่วนตัวได้ คือไม่ต้องมีคนอื่นเลย เอาเฉพาะน้องๆที่เขาเรียกมาโดยเฉพาะก็ได้เหมือนกัน
ฮะ ส่วนเรทฮะ <coughs> ในเมื่อทุกอย่างของคุณ VIP หมดแล้วเนี่ยนะราคามันก็ VIP ด้วย
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงฮะเขาก็จะตั้งเรทราคาเอาไว้ชัดเลยส่วนราคาค่าบริการน้องๆที่จะมา entertain เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าความสวยถ้าสวยมากก็สูงหน่อยถ้ายิ่งมีชื่อเป็นดาวร้านเนี่ยราคาก็ยิ่งสูงเข้าไปอีกครับส่วนการให้บริการอันนี้แหล่งข่าวก็บอกว่าแบบ happy ending ขึ้นอยู่กับการเจรจาต่อรองกับความสมัครใจว่าจะไปจบลงขั้นไหนตรงไหนนะ สาวๆเหล่านี้ก็จะหมุนกัน คือเขาจะเป็น contract หนึ่งก็คุยกันว่าเวลาเท่าไหร่น้องอยู่ร้านนี้พอหมดปุ๊บบางทีแขกคุ้นชินมานานเจอหน้าคนนี้นานเบื่อเขาก็หมด
ครับ อืม
contract ก็ย้ายไปร้านอื่นย้ายไปร้านอื่นก็เจอลูกค้ากลุ่มใหม่มันก็จะมีความรู้สึกสดใหม่ตลอดเวลาเนี่ยนะฮะก็จะเป็นกลุ่มที่วนๆกันไปถ้านักเที่ยวกลุ่มนี้ลองไปร้านอื่นฮะเรียกเด็กเอ็นกลุ่มนี้มาก็บางทีก็บอกว่าเรียกตามไปคอยบริการได้ด้วยครับ
คือร้านเขาจะมีราคาให้กับน้องๆอยู่แล้วนะครับคือเขาก็จะดูสัดส่วนหน้าตาสวยผิวพรรณดี รอยไม่มี ริ้วรอยอะไรเนี่ย แล้วเวลาคุณจะเอาเด็กไปนั่งเนี่ย เขาต้องมีสตาร์ทเช่นสตาร์ท7ดื่มสตาร์ท10ดื่มสตาร์ท15ดื่มแล้วแต่ความดังของน้องเขา ถ้าน้องที่เขาเป็นดาวของร้านเนี่ยอาจจะสตาร์ทที่20ดื่มก็ได้ได้หมดมันแล้วแต่ข้อกำหนดเขาคุณอยากได้ดาวของร้านมานั่งด้วยคุณก็ต้องยอมจ่าย
รู้ถามนิดนึงอย่างเด็กพวกเนี้ยนั่งเฉยๆหรือว่ามีแบบไปจบแบบ happy
อ้าวอันนี้เราไม่รู้มันเป็นส่วนตัวเขาใช่มันเป็นเรื่องของการเจรจา มันอยู่ที่การเจรจา นะครับ
ก็แปลว่าสมมติว่าอย่างคนคนหนึ่งไปเที่ยวในสถานที่แบบ
ครับ
ก็สามารถที่จะคุยกับน้องแล้วก็พา
ได้
หรือบางคนถ้าไม่ยอมก็คือก็จบแค่
ใช่
แล้วอย่างน้องๆผู้หญิงเนี่ย
ครับ
ที่เรียกมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่ไหน
ก็ ส่วนใหญ่เป็นเด็กในร้านหรือเด็กร้านใกล้เคียงก็ได้ เขาเรียกว่าเรียกมาสมมติว่าวันนี้ คุณไปเที่ยว เล้าหนึ่งซึ่งมีน้องผู้หญิงสวยมากเลยแต่อีกวันหนึ่งคุณอยากไปเที่ยวอีกที่หนึ่งแต่คุณอยากได้น้องชุดนี้มาคุณก็โทรบอกเขาให้เขาหยุด จ้างเขาหยุดเลย เขาบอกว่าเขาหยุดงานวันนี้ต้องจ้างเขา30ดื่ม40ดื่มเขาหยุดนะเขาก็จ้างหยุดเลยก็เอาตังค์ไปก็เรียกน้องเข้ามาได้หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กในเล้าเนี่ยมันจะหมุนวนกัน มันติดที่หนึ่งก็ติดหมดทุกที่ คุณจำไว้เลย เพราะเขาหมุนวนกัน
เออเขาพูดน่าสนใจนะเขาบอกว่าพอวนกันพูดไปถึงเรื่องโควิดว่าติดที่นึงก็ติดทุกที่
ฮะ เออ ใช่
ครับ
ก็เหมือนน้อง PR เมื่อกี้
อา
วันนี้ไปร้านนี้วันนั้นไปร้านนั้นคือก็วนๆหมดแต่ท่านผู้ชมสังเกตไหมคือเขาบอกว่าอะไรนะดื่มหนึ่งหรือดริงก์หนึ่งเนี่ยประมาณสัก400
เออ
บาทหรืออาจจะถูกกว่านั้นนะฮะ
ครับ
ค่ะ
40 ดื่มจ้างหยุดแปลว่าคุณจ้างคนคนเดียวหยุดงานมาดูแลคุณอะ 16,000 แล้วนะ
โอ้
ยังไม่รวมทิปนะ
ไม่รวมอย่างอื่นเลยนะแค่ให้เขาหยุดงานเนี่ย16,000ที่ต้องจ่ายแล้วฮะ ทีนี้พอเป็นแบบนี้เนี่ยก็มีข่าวบอกว่าแล้วที่บอกมีนักการเมืองแล้วเป็นระดับรัฐมนตรีนี่พูดมาตั้งนานนะเพื่อจะมาขมวดตรงนี้แหละ
เออ
มีระดับรัฐมนตรีไปเที่ยวจริงไหม
อา
นักเที่ยวรายนี้ยืนยันจริง
อะ
ไปแบบมีรถนำขบวนด้วย
เขายืนยันเลยเหรอครับว่าจริง
คนนี้เขาบอกไปจริง
ทำไมเขาถึงรู้ว่า
แต่ว่ารถเป็นรถส่วนตัวไม่ใช่รถของทางราชการนะฮะแล้วก็บอกว่าเขามาจริงมาจริงมาเป็นขบวนเลยแล้วก็ขึ้นลิฟต์ VIP ครับไปนั่งห้องรับรองลับแล้วก็เรียกสาวๆมาที่สำคัญตัวเลขตรงนี้ท่านผู้ชมฟังดีๆเรียกสาวมาประมาณ10 คน
โอ้โห
ซึ่ง8 คน ตรวจพบโควิด
เฮ้ย
เฮ้ย
-19 นี่แหละฮะไปฟังเจ้าตัวหน่อยเขาบอกเขาเจอจริงๆนะ
เออ
แล้วส่วนตัวเคสล่าสุดเนี่ยที่เป็นกระแสอยู่เนี่ยจริงๆแล้วมีน้องที่ไปร่วมในวันนั้นประมาณกี่คน
ครับ ครับ
ประมาณ10 คนครับ
10 คนก็คือเฉพาะน้องที่เป็นนั่งดริงก์เฉย
ใช่ครับ ประมาณ10 คน
ๆนอกจากนี้ยังมีคนอื่นอีกไหมนอกจากรัฐมนตรีคนนั้น
ก็คงเป็นเพื่อน เพื่อนของแกนะครับ
ระดับการเที่ยว VIP อะพี่ มันเป็นระดับไหนตั้งแต่นักธุรกิจสสรัฐมนตรีหรือว่า
มีทั้งหมดเลยครับแต่ที่สำคัญคือต้องมีสตังค์ คุณไปเที่ยวเล้าอย่างเงี้ยคืนหนึ่งคุณเสียเป็นแสนนะ ไม่ใช่ 4-5 พันคุณไปเที่ยวไม่ได้นะครับ คุณเรียกเด็กมา10 คนเนี่ยคุณต้องมีเกินแสนแน่นอนต้องเสีย
ก็คือเอาง่ายๆคือต้องกระเป๋าหนัก
ต้องกระเป๋าหนัก ต้องกระเป๋าหนัก เป็นกลุ่มไฮโซเป็นกลุ่ม มีตังค์อะว่าง่ายๆ
อย่างน้องๆผู้หญิงเองในวันนั้นที่บอกว่าตรวจพบ
ครับ
8 คน มีแนวโน้มไหมว่า เขาคนนั้นก็แน่นอน
ผมเชื่อว่าติด เพราะว่าน้องที่ไปนั่งกับเขาทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากร้านที่เป็นร้านผับดังอ่ะเป็นเล้าชื่อดังที่ติดอยู่ตอนนี้เยอะๆเนี่ย เขาก็เรียกมาจากที่นั่นแล้วก็8 ใน 10 คนที่ไปนั่งก็ติด แล้วเขาจะเหลือได้ยังไงอ่ะถูกไหมครับ ผมบอกชื่อเลย ชื่อเอเมอรัล ถ้าไปนั่งที่เอเมอรัลมาแล้วก็เรียกเด็กจากคริสตัลมาก็จริงๆอ่ะถูกไหม วันนี้กลุ่มน้องๆที่เขาไปนั่งกับท่านเนี่ยเขาตรวจแล้วเนี่ยเขาติดเกือบหมดเลย แล้วท่านจะรอดยังไงอ่ะ
โอ้ คืออาจจะเป็นคนละที่กันแต่เด็กเนี่ยบอกว่ามาจากคริสตัลเนี่ยนะฮะแล้วหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะตอนโควิด -19 ร้านเหล่านี้ทำไมเปิดเวลาแบบนี้ได้นะฮะมีการลักลอบเปิดหรือเปล่า
ครับ
แหล่งข่าวก็ได้บอกว่าบางที่เนี่ย อาจจะแอบเปิดให้บริการครับแต่คนวงในเท่านั้นที่จะรู้แต่ส่วนใหญ่ร้านที่ดังๆมีชื่อก็จะให้ความร่วมมือไม่เปิดให้บริการครับแต่ว่าอาจจะลักไก่นิดหนึ่งมีการยืดเวลาเปิดออกไปถึงเช้าบ้างนี่เรียกว่าลักไก่แล้วนะฮะฟังฮะฟังฮะ
อย่างผับพวกนี้อย่างลักษณะเนี่ยเคยปิดบ้างไหมหมายถึงว่าแม้จะผ่านช่วงเวลาโควิดมาพวกนี้เคยปิดบ้างไหมหรือว่าแอบเปิดตลอด
ส่วนใหญ่เขาให้ความร่วมมือนะส่วนใหญ่จะให้ความร่วมมือนะครับไม่ค่อยได้แอบเปิดเพราะว่าพวกนี้เขา คือเขาค่อนข้างที่จะมีระดับ แล้วก็ค่อนข้างให้ความร่วมมือกับภาครัฐนะครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเขาจะคือถ้าเกิดรัฐให้ปิดเขาก็ปิดแต่ว่าสิ่งที่เขาจะแอบก็คือเวลาบางทีเนี่ยรัฐให้ปิดตีหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้เขาก็อาจจะดึงไปถึงตี 5 6 โมงอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ใช่ใช่ ใช่
ฮะก็ คนนี้นะฮะที่บอกเป็นคนเที่ยวมานานเขาบอกว่าจริงๆนักเที่ยวเองก็ต้องมีความรับผิดชอบก่อนนะถ้าไปก็ต้องบอกว่าไป
ครับ
คือรับผิดชอบไม่ใช่ต่อตัวเองอย่างเดียวนะต่อสังคมด้วยก็ไปตรวจหาเชื้อซะอย่ามั่นใจว่ารับวัคซีนแล้วจะไม่ติดแล้วเขาบอกว่าวัคซีนบ้านเราเนี่ยก็ค่อนข้างช้านะฮะหมายถึงว่าในเรื่องของกระบวนการฉีดซึ่งก็ควรจะมีการกระจายไปหลายๆที่ประชาสัมพันธ์ให้คนไปฉีดแล้วก็ฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยงก่อน
อืม
อย่าง <coughs> ตอนนี้ก็มีข่าวใช่ไหมบอกว่าจะไปฉีดในย่านแถวทองหล่อเอกมัยเนี่ย
ครับใช่ครับ
ก็เยอะอยู่เหมือนกันเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าเป็นการป้องกันความเสี่ยงถามว่าลดได้ไหมเรื่องของการเที่ยวบางคนอาจจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของ entertain โควิดเนี่ยหลายอย่างมันก็ปิดก็เหลือแค่ไม่กี่อย่างแล้วล่ะแต่ถ้าเกิดสมมติจะเปิดจริงๆควรจะหยิบมาคุยกันอย่างเปิดอกเปิดใจไหมว่าถ้าคุณอยากเปิด
อืม
คุณก็ไปลดความเสี่ยงซะภาครัฐก็เข้าไปช่วยดูแลหน่อยไม่อย่างนั้นถ้าเกิดสมมติจะไม่พูดเลยทุกอย่างน้ำท่วมปาก เวลาที่ติดกันเนี่ยมันจะกระจายเป็นวงกว้างเพราะทุกคนก็ไม่มีใครอยากพูดอย่างกรณีนี้ผมถึงบอกว่า
ครับ
ถ้าเกิดสมมติบอกไปเอาล่ะผมไปเที่ยวเลาส์มาที่บ้านจะว่ายังไงเนี่ยนะฮะและถ้าเกิดท่านไม่พูดท่านไม่บอกท่านไม่ตรวจที่บ้านท่านเองก็เสี่ยงตามไปด้วย
คือ ตอนนี้เราอาจจะอยู่ในภาวะที่เรียกว่าเสี่ยงแล้วก็ได้นะ
ครับ
ครับ
แต่เราไม่พูดกันไง หนักแล้วอ่ะหนักแล้วหรือเปล่า
คือตอนนี้เดาไม่ถูกเลยว่าสถานการณ์ในประเทศไทยการระบาดโดยเฉพาะคนที่เขาติดเชื้อไม่มี
เออ
ฮะ
อาการหลายคนบอกว่าตัวเองเนี่ยสงสัยไว้ก่อนเลย
อืม
คงจะติดแล้วล่ะแล้วคงหายไปแล้ว
คือเรียกว่า
คงมีภูมิคุ้มกันแล้ว
ภูมิดูแลตัวเองจนจบแล้ว
บางคนก็คิดกันอย่างนั้นเลยคืออยากรู้จริงๆว่าตอนนี้ประเทศไทยการระบาดรอบนี้กลุ่มก้อนล่าสุดจะเรียกว่าเป็นระลอกใหม่เอี่ยมอ่องจะเป็นระลอก3หรือจะเรียกว่าอะไร
ฮะ คุณจะระลอก3ได้ไงเขาบอกระลอก2ยังไม่มาเลยมันคือการระบาดใหม่
นี่ไงทุกคนสงสัยอ่ะ
ไปหาคำตอบกันช่วงหน้าครับ
ค่ะ